สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาดิดาพรหมโยธีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับปอมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเลี้ยงขนมน้ำชากับปอมนะคะ ฝาก คิว อาร์ Code นี้ไว้ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยเบื้องหลังเรื่องของอินเดีย ต้องบอกว่าอินเดียนะคะ ตอนนี้ถึงคราวที่จะต้องจำใจค่ะ ไปโผซบอกจีนค่ะ เร่งผสานรอยร้าวค่ะ คือถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับจีนเนี่ยนะคะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ค่ะอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด คือนอกจากปัญหาที่จะสั่งสมมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพรมแดน แล้วก็ความสัมพันธ์ใกล้ชิดของจีนกับปากีสถานแล้ว มันยังมีความตึงเครียดการที่อินเดียเนี่ยค่ะก็ได้ร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับรัฐบาลไบเดน รวมไปถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียที่แสดงออกเชิงเปิดต่อไต้หวัน แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะความสัมพันธ์จีนกับอินเดียเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงียบๆมีความเคลื่อนไหวทางการทูตหลายระลอกเลยค่ะโดยเจ้าหน้าที่อินเดียค่ะประกาศเมื่อตอนต้นเดือนสิงหาคมนะคะบอกว่านายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยจะเดินทางไปจีนเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่าเชียงไฮ้ Cooperation Organization ก็คือ เอส ซี โอ ภายในเดือนนี้ค่ะซึ่งนับเป็นการเยือนจีนครั้งแรกนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอวันนี้ปอมจะพาคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าความสัมพันธ์จีนอินเดียนั้นพัฒนาไปอย่างไรบ้างและอะไรคือเหตุจูงใจเบื้องหลังของการเปลี่ยนท่าทีครั้งนี้ค่ะมาเริ่มต้นกันที่บริบททางประวัติศาสตร์กันก่อนค่ะคือความสัมพันธ์จีนกับอินเดียเนี่ยมีความตึงเครียดมาโดยตลอดจากสองปัจจัยหลักนะคะก็คือประเด็นแรกข้อพิพาทพรมแดนที่ยังไม่ยุติประเด็นที่สองค่ะความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างจีนกับปากีสถาน ในกรณีข้อพิพาทพรมแดนนะคะจีนและอินเดียเนี่ยไม่เห็นตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของดินแดนอักไซชินซึ่งจีนเนี่ยปกครองเป็นส่วนหนึ่งของซินเจียงและอรุณาจันประเทศที่อินเดียปกครองทั้งสองประเทศอะค่ะเคยทำสงครามกันมาแล้วหลายครั้งโดยครั้งสำคัญก็คือสงครามจีนอินเดียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ค่ะแม้ว่าในปัจจุบันนะคะยังมีการปะทะตามแนวพรมแดนอยู่บ้างแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ลงนามข้อตกลงห้ามใช้อาวุธแล้วก็วัตถุระเบิดตามแนวพรมแดนทำให้การปะทะกันเนี่ยมักใช้อาวุธทำเองอย่างเช่นท่อนเหล็กหรือว่าไม้พันลวดหนามค่ะขณะเดียวกันอินเดียเองก็ไม่พอใจความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างจีนกับปากีสถานค่ะจีนและปากีสถานนั้นเป็นมิตรที่ดีต่อกันมาตั้งแต่ปี สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เมื่อตอนที่ปากีสถานเนี่ยตัดสัมพันธ์กับรัฐบาลไต้หวันก็คือ อาร์ โอ ซี แล้วก็หันมารับรองสาธารณรัฐประชาชนจีนก็คือ พี อาร์ ซี โดยจีนนะคะก็ให้การช่วยเหลือด้านการทหารและก็เศรษฐกิจแก่ปากีสถานอย่างมาก และกับการสนับสนุนจีนในประเด็นต่างๆนะคะ อย่างเช่นซินเจียง ทิเบต แล้วก็ไต้หวัน อีกทั้งจีนนะคะก็ยังฝันมาอย่างยาวนานที่จะสร้างท่อน้ำมันผ่านปากีสถาน เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าทางทะเลที่เสี่ยงมากกว่า ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างจีนกับปากีสถานก็เลยถูกใช้เป็นกันชนเชิงภูมิรัฐศาสตร์ต่อต้านอินเดียค่ะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของจีนแล้วก็อินเดียที่ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดค่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียค่ะ เคยถึงจุดสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือตอนนั้นน่ะการค้าระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็ทั้งสองประเทศเนี่ยต่างใช้เสน่ห์ทางการทูตค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโมดีนั้นชนะการเลือกตั้งครั้งแรกค่ะ ผลสำรวจของ Pew Research ในเวลานั้นนะคะ ยังบ่งชี้ว่าประชาชนอินเดียเนี่ยมองจีนในแง่บวกมากกว่าประเทศใหญ่อื่นๆด้วยซ้ำค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับทรุดตัวลงค่ะในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษที่ สองพันสิบ ก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วง สิบ ปีนั้นนะคะ แล้วก็ยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นค่ะ ในทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากการประทะตามแนวพรมแดนที่เพิ่มขึ้นค่ะ หลังการปะทะชายแดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อินเดียก็ตอบโต้ค่ะ โดยการแบนแอปของจีนหลายร้อยตัวค่ะ ซึ่งนั่นก็รวมถึง TikTok ค่ะและจำกัดการลงทุนของจีน อีกทั้งหันมาผลักดันนโยบายอุตสาหกรรมเพื่อสร้างภาคการผลิตของตนเองค่ะ ซึ่งทำให้เป็นการแข่งขันกับจีนโดยตรง โมดีนะคะยังพยายามที่จะใกล้ชิดกับไต้หวันค่ะ โดยเชิญ ที เอส เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของไต้หวันมาลงทุนโรงงานผลิตชิปในคุชราตและส่งคำแสดงความยินดีต่อผู้นำไต้หวันหลังชนะการเลือกตั้งค่ะแม้ว่าจะไม่เอ่ยคำว่าไต้หวันนะคะ หรือว่าประธานาธิบดีก็ตาม ท่าทีนี้ค่ะสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อปักกิ่งค่ะ ทีนี้พอพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียแล้ว เราจะไม่พูดความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดียก็คงไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นประเทศพันธมิตรที่มีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอด คือต้องบอกว่าโดยเฉพาะในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐถึงกับมองอินเดียว่าเป็นเสาหลักของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเลยค่ะ อินเดียเข้าร่วมกลุ่มควอด ซึ่งในกลุ่มกลุ่มควอดปอมเคยเล่าไปแล้วนะคะ มีสหรัฐญี่ปุ่น แล้วก็ออสเตรเลีย ขยายความร่วมมือทางการทหารค่ะ มีการฝึกซ้อมรบร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการแชร์ข่าวกรองร่วมกันค่ะโมดีเนี่ยใช้จังหวะนี้ในการเจรจาด้านเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งเซมิคอนดักเตอร์ปัญญาประดิษฐ์แล้วก็อวกาศค่ะ และการที่ อินเดียนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้นนะคะ ช่วงรัฐบาลไบเดนนะคะ ฝ่ายรัฐบาลไบเดนเนี่ยก็พยายามที่จะดึงอินเดียเข้าสู่ยุทธศาสตร์ปิดล้อมจีน ผ่านเครือข่ายพันธมิตรในเอเชียค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐเนี่ยไม่ได้ราบรื่นนะคะ เพราะสหรัฐเนี่ยยังวิจารณ์อินเดียด้านสิทธิมนุษยชน แถมล่าสุดค่ะรัฐบาลทรัมป์ก็กลับมาใช้นโยบายภาษีที่กระทบการส่งออกอินเดียอย่างหนักเลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องกลับมาที่ความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างจีนกับอินเดียค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะปอมขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ก็คือ Dip ซี บี ดี ค่ะ Dip ซี บี ดี เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ สารสกัดจาก ซี บี ดี ค่ะ ซึ่ง ซี บี ดี นี้ไม่มีฤทธิ์ต่อประสาท มีส่วนช่วยในการลดอาการปวดและอาการอักเสบ คลายความวิตกกังวลค่ะ มีทั้งแบบกัมมี่นะคะ ทานกลางวันแล้วก็ทานระหว่างวันรวมไปถึงทานกลางคืน หรือว่าจะเป็นตัว ซี บี ดี Oil ค่ะ หยดระหว่างวัน หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า ซี บี ดี Capsule นะคะ ไว้รับประทานก่อนนอนค่ะ ช่วงนี้ค่ะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ คุณผู้ชมลองเข้าไปสอบถามนะคะ หรือว่าจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีค่ะ ที่ ไลน์ at ดี ไอ ไอ พี Good Sharing ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูแลสุขภาพแล้วก็สนับสนุนช่องไปด้วย ปอมฝาก Dip ซี บี ดี ค่ะ กลับมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียอีกครั้งค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะคืออินเดียเองเนี่ยเขาก็มีความกังวลนะคุณผู้ชม เรื่องของการพึ่งพาจีนมากเกินไป เนื่องจากว่าการนำเข้าจากจีนนะคะ มากกว่าการส่งออกของอินเดียไปจีนหลายเท่าเลยค่ะ จีนเนี่ยต้องถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอินเดีย แต่ว่าโครงสร้างการค้าก็คือไม่สมดุลอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ มาดูมูลค่าตัวเลขนะคะ ยกตัวอย่างเนี่ยคือตอนนี้อินเดียนำเข้าจากจีนกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีแต่ถ้าเกิดมองในด้านการส่งออกไปยังจีนค่ะ เหลือเพียงแค่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยอินเดียค่ะ ขายสินค้าโภคภัณฑ์ วัตถุดิบ ส่วนจีนขายสินค้าขั้นสูงตั้งแต่โทรศัพท์ รถ อี วี ไปจนถึงเครื่องจักรผลิตพลังงานค่ะ ทีนี้หลังความขัดแย้งชายแดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนั้นที่ปอมเล่าให้ฟังว่า อินเดียเนี่ยเขาแบนแอปพลิเคชันของจีนเนี่ยหลายร้อยแอปกันเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ TikTok นะคะ และยังมีการจำกัดการลงทุนของจีน แต่ผลที่ตามมาก็คือทำให้ธุรกิจของอินเดียค่ะ ขาดการเข้าถึงทุนและก็เทคโนโลยีค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้อินเดียนั้นอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หากตัดขาดจากจีนเกินไป เศรษฐกิจของอินเดียก็อาจจะเสี่ยงสะดุด แต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอินเดียก็มีความพยายามส่งสัญญาณประนีประนอมมากขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งที่ปรึกษาความมั่นคง รัฐมนตรีกลาโหม เลขาธิการการต่างประเทศ แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศ ต่างเดินทางไปเยือนจีนติดต่อกันค่ะ โมดีเองก็มีกำหนดการที่จะไปเยือนปักกิ่งภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้พบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ระหว่างการประชุมสุดยอด บริกส์ เมื่อปีที่แล้วค่ะ นอกจากนี้จะเห็นว่าอินเดียเนี่ยมีถ้อยแถลงทางการทูตที่อ่อนโยนขึ้นค่ะ อินเดียเนี่ยหลีกเลี่ยงการวิจารณ์จีน แม้ว่าจีนจะให้ข่าวกรองทางทหารแก่ปากีสถานนะคะ แล้วก็เป็นซัพพลายเออร์หลักในด้านอาวุธ อินเดียก็ยังลดโทนในการพูดถึงข้อพิพาทพรมแดนค่ะ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียไม่ได้ใช้คำว่ากลับสู่สถานะเดิมในการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดีย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นถ้อยคำมาตรฐานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ตอนนี้กลับยกย่องความสัมพันธ์นะคะ บอกว่ากำลังเดินหน้าในทิศทางเชิงบวก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะ จีนเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อสถานที่บางแห่งในพื้นที่พิพาทระหว่างอินเดียกับจีนเนี่ยแหละค่ะ แล้วอะไรคือเหตุจูงใจที่สำคัญของการเปลี่ยนท่าทีครั้งนี้ ปอมขอสรุปเป็นสองประเด็นนะคะ หลังจากที่ปอมได้เล่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ คือข้อหนึ่ง เรื่องของเศรษฐกิจ คือท่ามกลางเศรษฐกิจโลกตอนนี้ชะลอตัว อินเดียก็อาจจะเห็นว่าเออจำเป็นนะที่จะต้องฟื้นความสัมพันธ์กับจีน รัฐมนตรีการคลังอินเดียก็ส่งสัญญาณนะคะ พร้อมผ่อนคลายข้อจำกัดด้านเงินทุนสำหรับการลงทุนจีน และสถาบันวิจัยเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ ก็ยังเสนอให้เปิดทางให้บริษัทจีนเนี่ยเข้าลงทุนเพิ่มด้วยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าอินเดียเนี่ยต้องการทุนและก็เทคโนโลยีขั้นสูงจากจีน โดยเฉพาะในเรื่องของ อี วี เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ พวกโซลาร์เซลล์ และยังมีเรื่องของ ห้าจี ด้วย ขณะเดียวกันเองค่ะ จีนเองก็พิสูจน์นะคะว่า ตนเองเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่า เช่น เมื่อจีนจำกัดการส่งออกแร่หายาก ปุ๋ย แล้วก็เครื่องจักรบางชนิด ต่ออินเดียก็ทำให้ภาคธุรกิจอินเดียนั้นมีความวิตกกังวลค่ะ ส่วนประเด็นที่สองคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ก็คือคุณโดนัลด์ ทรัมป์เป็นปัจจัยสำคัญอีกประการค่ะ คือความขัดแย้งระหว่างคุณโมดีและคุณโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งเพียงไม่กี่วันก่อนนะคะ สหรัฐเนี่ยภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ก็ได้ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณโมดีก็ตอบโต้ทันทีนะคะว่าจะไม่มีวันประนีประนอมกับทรัมป์ การสูญเสียการสนับสนุนจากสหรัฐทำให้อินเดียนั้นไม่มั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับจีนอย่างแข็งกร้าวอีกต่อไป แถมโดนัลด์ ทรัมป์นะคะยังส่งสัญญาณว่าใกล้ชิดปากีสถาน ซึ่งตรงนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการหักหลังเชิงยุทธศาสตร์ของอินเดีย แต่ในอีกมุมนึงนะคะ อินเดียอาจจะมองเห็นโอกาสใช้รอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับปากีสถาน เพื่อสร้างพันธมิตรใหม่ร่วมกับจีนและกับประเทศอื่นๆ ที่มีจุดร่วมกันคือต้านอเมริกาค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดหันกลับไปมองความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดีย อันนี้ไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอนะคะ หรือว่าการเลือกข้าง แต่มันคือการอยู่รอดในโลกที่ตอนนี้พันธมิตรเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับประกันอะไรต่อไปได้อีก แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ พันธมิตรกับสหรัฐซึ่งเป็นผู้สนับสนุนสงครามตัวแทนในยูเครน และให้เงินทุนแก่สงครามในตะวันออกกลาง กำลังกลายเป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากขึ้นทุกวันค่ะแม้ว่าอินเดียจะรู้สึกจำใจหรือว่ากระอักกระอ่วนแค่ไหนก็ตาม แต่อินเดียก็มองว่าถ้าจะรอดในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ ก็ต้องจับมือกับศัตรูเก่าในตอนนี้ค่ะ อนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพด้วยนะคะ หากฟังคลิปแล้วคุณผู้ชมอยากจะสนับสนุนค่าน้ำชาค่าขนมเค้กให้กับปอมนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนได้โดยตรงผ่าน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะดูแลสุขภาพในองค์รวมไปในตัว แล้วก็สนับสนุนช่องด้วยนะคะ ปอมฝาก Dip ซี บี ดี ค่ะ แอดไลน์ไปที่ แอท ดี ไอ ไอ พี Good Sharing ค่ะ ปอมแปะลิงก์ไว้ใน description ให้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ